ไม่เคยกลัวเลยคนเก่งกลัวที่สุดคือกลัวคนที่ไม่ยอมแพ้คนเก่งอาจจะยอมแพ้ได้แต่คนที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยนะโดนอะไรอะไรมาไม่ยอมโดนแลไรมาโดนอะไรมาสู้คนที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยน่ากลัวที่สุดเส้นทลางของคนเรามันมีการเดินช้าเดินเร็วแตกต่างกันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเดินเร็วตลอดและไม่ใช่ทุกคนจะประสบความสำเร็จตลอดถ้าคุณต้องการไปข้างหน้านะคุณต้องยอมแลกวิ่งไม่ได้ให้เดินเดินไม่ได้ก็คลานไปคลานไม่ได้ก็หมอบหมอบกระดึบกระึบกระึบไป ทำไปเรื่อยๆไม่หยุดขยันแข่งแขใครดาเอาคุณลงสุดท้ายแล้วเราจะพึ่งมัวจะพึ่งโชคชะตาฟ้าลิขิตมันไม่ใช่มันไม่ได้พัฒนาตัวเองให้มันดีแล้วอย่ากลัวที่จะพัดลงมือทำอะไรสักอย่างที่เราลงมือทำมาตลอดอย่าให้ขาดทำไปเลยนะครับถ้าอยากโตนะทำไปเลยแต่ถ้าไม่อยากโตก็ไม่เป็นไรอยู่เฉยๆได้ไม่มีผิดไม่มีถูกในเรื่องราวผู้นี้อยู่แล้วนึ้ออกะ,ะทั้งสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ที่ไหนหรู้ปะอยู่ที่ใจอยู่ที่ความพยายามว่าคุณจะพยายามเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่า ถ้าคุณพยายามซส,สินุนอยากเป็นไปได้หรอเดยกผมเชื่อแหละผมเชื่อในความพยายามที่สุดถ้าคุณมีนคนพยายามมีคนความยาขยนขันขันขยันขแข็งเ่ะมึงไม่เลิกอะอะไรจะมาอะไรจะมาหยุดคุณได้อะใช่ปะ่ะ